สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยพวกเราจะมาหนีมหันตภัยร้ายแรงใน
อุ้ย
Roblox กัน
เย้
เป็นมินิเกมเหรอ
ใช่เป็นมินิเกมนะคะที่เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้และใครนะคะจะอยู่เป็นคนสุดท้ายมาลุ้นกัน
เฮ้ยเป็นไงอ่ะ
โอ้
เย
ว้าว
้
แต่เขาเล่นอะไรกันอยู่อะตอนเนี้ยได้ยินเสียงไกล
เรไร
นู่นกินหลายหลายอ่ะ
อ๋อ นี่ ยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย โอ้โหตั้งนานแล้วนะ เขายืนอยู่เฉยๆเลยอะเขาไม่ไปขยับไปไหนกันเลย
เต่าน้อย
ๆอุ๊ย
ว้า
อุ้ย
ว
โอ้อะไรเนี่ย
ระเบิด
เฮ้ยด่านแรกลาวาเหรออุ้ย
ล่าวา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแล้วอะไรที่มันจะพุ่งออกมาก็ลาวายังไงล่ะ
โอ้ย
อ๋อคือต้องหลบภูเขาไฟระเบิด
ตอนนี้เรามีเวลาไม่นาน
หลบแมกมา
คนระวังตรงนี้จะระเบิดมา
ดูที่พื้นดูที่พื้นดูที่พื้น
นี่มันเพิ่งปะทุนะระวังมันเพิ่งปะทุ
มันเพิ่งปลาทูอะไรคือปลาทู
ตอนนี้แค่พึ่งเหรอฉันว่ามันปะทุหนักมากเลยนะตอนเนี้ย
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย
มีหนึ่งคนที่ยืนอยู่นิ่งๆ
ว่าไง
แล้วเขาเลือดไม่ลดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมมายืนข้างเขา
โอ้ มา
ไอ้อะ
เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดอาจจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดถ้าเรามา
ยืนข้างพี่ด้วย
มาอยู่ด้วย
รวมกันเป็นกระจุกเราจะปลอดภัย
ใช่
ใช่
นายลงมาทำไมฉันยืนตรงนี้สบายใจ
เจ้า
โอ้
นี่มันเป็นจุดสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเฮ้ยมัน
โอ้ย
โอ้โหไม่เจ๊แป้งอย่า
เริ่มมาแล้ว
เฮ้ยมันอย่า
ขยับ มันคงมันคง
เรานึ่ง
โอ้อย่าขยับอย่า
โอ้โห
บอกแล้วแต่คือเห็นไหมล่ะ
ขยับ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
นี่เหรอจุดฟางเหรอ
เออ
มั่นคงเลยมั่นคง
นี่เขาเรียกว่า อย่า กลัวให้กับมหันตภัย อย่ากลัว
ใช่
โอ้มารัวๆโอ้
ให้กับ ธรรมชาติ
การฝึกจิตใจเราต้อง
อย่ามา
อยู่บนเนินชิ
ใจแข็ง
เราใจแข็งแข็งแกร่ง
ว
เป็นใหญ่ใจต้องนิ่ง
เราจะไม่หนีไปไหนใช่ไหม
ใช่แล้วต้องอยู่นิ่งๆ
ใช่
เราจับมือกันไว้
เพราะว่าเรา ชอบเล่นกับไฟ
อุ้ยมันเริ่มรัวพี่มันเริ่มรัว
โอ้ยโอ้ย
ๆแตกทั้งวงแตกทั้งวงแตกทั้งวง
แต่คือโอ๊ยไม่ไหวแล้วตอนนี้เนี่ยจะเหลือครึ่งหนึ่งแล้วทำไม
โอ้ยช่วยด้วย โอ้
โอ้ เอาละประทุเข้ามาอีกทำให้พวกมนุษย์ตายให้หมด
คิวเวอร์
โอ้
พวกมนุษย์ที่ทำลายธรรมชาติฉันเปล่าเลย
โอ้ โอ้
จะได้ยา
ฉันแค่เด็ดดอกเข็มมา
จะตายแล้ว
เวอร์
อีกแค่7 วินาที
เย
ของพี่กิตดูเหมือนจะปลอดภัยนะตรงเนี้ย
้ ปลอดภัยปลอดภัยครับปลอดภัย
เย้
ไม่ไหวแล้
เย
ว
เรามาอยู่ตรงขอบก็
้
โอ้
ปลอดภัยหายห่วง
บาย
นี่ ได้ 2เลเวลเนี่ย
เวล เย่
เมื่อกี้พวกเราแบบเหมือนเสี่ยงภัยชีวิตมาขนาดนี้เรายังรอดแสดงว่าเราคือเพื่อนแท้
ใช่ ใช
โอ้ไม่ใช่
<laughs>
่
เล่นๆเลยนะเนี่ยลาวาเนี่ย
อย่าเอาล่ะมาดูด่านต่อไปกันดีกว่า
ด่านอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ย
แค่นี้มันจิ๊บจิ๊บเอ้ยคน
อุ๊ย
อะไรอ่ะ
หัวขาดนี่เขาคือใครอะ
ผมไม่มีหัว
แฮกสกอร์เหรอ
พวกนายระวังให้ดีๆนะเพราะว่าพื้นมันกำลังจะตกลงไป ว้าวว้าวว้าวว้า
โอ้โ
นายตกไปเถอะ
โอ
ว
ห
นายไม่มีหน้า
้เกมนี้ไม่มีมิตรภาพนะฮะ
เอาล่ะให้เรายืนอยู่บนแพลตฟอร์มที่ทุกคนคิดว่ามันจะไม่ตกก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะส้ไลด์มันจะสไลด์
เฮ มันสั่นๆ
เฮ้ย
ฉันเชื่อว่าสีของฉันเนี่ยมันจะยังอยู่คงนานคงกระพัน
สีเหลืองยังมั่นคงยังมั่นคงฉัน
ใช่เปล่างั้น
ฉัน
เหยียบสอง
อ๋อ
จะอยู่ตรงนี้
อันได้ปะ
ได้
มันสุ่มมันสุ่มมันสุ่ม
เนี่ย
มันสุ่มมันสุ่ม
ตอนนี้นะครับ
เฮ้ย
ดูเหมือนว่าสีเหลืองจะตกลงไปแล้วตามด้วยสีเขียวฝั่งจุ๊บแจงพี่กิตแล้วก็แป้งยังคงอยู่ที่สีเขียวเหมือนเดิม
อ่ะเดินเล่นเดินเล่น
ส่วนปลางยังคงมั่นใจกับสีแดงพี่ไม้อยู่ตรงขอบครับพี่โมก็อยู่ตรงขอบเหมือนกัน
เออเออ เฮ้ยหนูทำแบบ
อุ้ย
เฮ้ยพี่โม
นี้ดีกว่าวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่า
ชีวิตของนายโดนพระเจ้าเลือกแล้วว่าจะต้องจากไป
เจ๊แพงวิ่งไปเรื่อยๆเหอะอย่าไปหยุดถึง
โอเค
ดูฉันสิฉันยังคงอยู่อย่างนิ่งเฉยส่วนพี่ไม้อยู่ขอบนั้นจะปลอดภัย
พี่เลย
ไม่
จริงๆ
ไอ้
ฉันมาหานาย
หรือ
ปังอุ้ย
แล้ว
นี่เป็นไงท้าความตาย
เฮ้ย อย่าพวกตัวสวยสองคนอย่ามาอยู่รวมกันเนี่ย
แพ้ละ
ฉันบอกแล้วเชียวว่าอย่ามาอยู่รวมกัน
เอ้ยมาอยู่กับอาริสาอาริสาเนี่ยอาริสาเขายืนนิ่งๆเลยอะ
เฮ้ยเขายืนอยู่นิ่งแสดงว่าจิตใจเขาแข็งแกร่ง
โอ้
โอ
เออ
ใช่และฉันเชื่อว่าอันนี้เนี่ยจะต้องอยู่กับ
เค
อุ้ย
พวกเราไปจนจบเกมเย้
โอ้โหจริงด้วยว่า
โอ
เขาจิต้ใจแข็งแกร่งมากอะ
รอดตาย
อุ้ยมันซื้อของได้ด้วยเหรอเพื่อน
ฉันว่านะจริงๆแล้วอะที่เขารอดอะอาจจะเป็นเพราะสัตว์เลี้ยงของเขาทำให้โชคดีหรือเปล่า
โอ้ยอย่างนี้เราลองอยู่
ฉันลองเปิด
จริง
เฮ้ย
มั่งฉันอยากมีอุ้ยน่า
นะเนี่ย
ฉันอยากลองเหมือนกันน่ะ
รัก
ไปเปิดได้ไงอะ
ตอนนี้ฉันมีเงินอยู่ 1,000 บาทกันฉัน1ตัวแล้วกัน
ผมได้ไหม
จะได้น้องหมา
เปิดตัวอ้าว
และใครที่ได้
เฮ้ย
อุ้ยได้หมา
นั่นก็คือ
อุ้ย
เฮ้ยแมวแร โอ้ Mayday Mayday ตอนนี้พวกเราติดอยู่ในไหนกันเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีบังเกอร์ลับอยู่แถวๆนี้
ฝนกรด ฝนกรด
ฝนกด
ให้รีบเข้าไปในบังเกอร์ก่อนที่ฝนจะตกทำไมอ่ะ
โอเค
ฝนตกแล้วมันจะเป็นยังไงว้ายว้าย
ฝนมันเป็นกรดฝนมันเป็นกรด
แป้งรีบเข้ามา
ว้ายฝนตกอ่ะ
ทำไมคุณ โอ้ฟ้าผ่าฟ้าผ่าบ้านฟ้าผ่าบ้าน
แป้ง
เฮ้ยบ้านฉันทำไมมันสวยอย่างนี้
บ้านต่อไปของใคร
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
เอาล่ะ
เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เจ๊เปลี่ยนที่แล้ว
เฮ้ยพวกเราฉันคิดว่าบ้านของฉันเนี่ยปลอดภัยนะหายห่วงเลย
ถ้าแน่ใจถ้า
แจงอยู่ตรงนี้
เพื่อน
เขาขออยู่ด้วยแล้วกัน
ถ้าบ้านเราไหม้ไปหลังเนี่ยมันมีเชื่อมกันอยู่
มาสิปัง ดูจากเลือดของฉันแล้วฉันเป็น
เอา
อ่า
คนดวงดี ใครเฮ้ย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 
<laughs>
โอ้โหหลังนั้นคือจบเลยนะน่ะ
เอ้ ยขออยู่ด้วยนะชาโมคุง
ผมบอกเลยบ้านผมเนี่ย
อยู่กับพี่ชาโม่เดี๋ยวก็โดนฟ้าผ่าหรอกไม่ได้ผ่าแล้วโดนฝนกดนะผ่า
ไม่จริง
เอ้ยผมไปอยู่นู่นดีกว่าผม
ตายเลย
บ้านผมเนี่ยจะบึ้มเป็นหลังสุดท้าย
อยู่ไกลๆ
ฉันคงเชื่อมั่นในบ้าน
แน่นอน
นั่นไงเชื่อมั่นเชื่อ
แค่นี้
เชื่อ
มั่น
แล้วอย่าให้มันเข้าอย่าให้มันเข้า
มั่นของตัวเอง เชื่อมัน
ขออยู่ด้วยจ้า
เห็นไหมล่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอกฉันเชื่อว่าบ้านพี่โมจะเป็นรายต่อไปเชื่อฉัน
รู้สึกบ้านฉันมันดูอบอุ่นนะ บ้านฉันอบอุ่นเกินไปแล้วนะ
บ้านพวกที่นายอยู่นั่นแหละ
ฉันย้ายไปฝั่งนู้นดีกว่า
เอาละให้หา shelter ที่ปลอดภัยทำไมทุกคนหนีจากฉันไปหมดพี่ไม้นายยังคงเชื่อมั่นกับฉันใช่ไหม
อยู่ตรงเนี้ย มันคือบ้านฉัน ใช่เพราะนี่คือบ้านฉันเอง
ฉันอยู่บ้านหลังเดียวกับพี่โม่
ฉันไม่เคย
มาเลย
<laughs> คือสล็อตอยู่บ้านไหนพังบ้าน
ฉันไม่เคย
เฮ้ย
นั้นน่ะ
ฉันอยู่ที่ไหนทำไมมัน
ตัวซวยมาว่ะปัง
เอาไงดีพี่หนูว่าหนีดี
ปัง
เฮ้ย
กว่า
เออหนีดีกว่า
หรือว่าเชื้อดวงซวยของฉันได้
เฮ้ยรอด
โคตรหา
อ๋อ
อยู่
เชื้อดวงซวยของฉันมันกระจายไปหาทุกคนอย่างนั้นเหรอ
อย่างหาคือแป้ งไปบ้านไหนบ้านนั้นพัง
ฉันอยู่ของฉันดีๆมันยังไม่พัง
ทำไมอะทำไมตลอดเรื่องหลังไหนก็คือหลังนั้นต้องพังอะ
คนนายเข้ามามันพัง
นั่นน่ะดิฉันก็ไม่คิดเหมือนกันว่าฉันจะเป็นคนดวงซวยได้ขนาดนั้นแต่ว่าฉันมีน้องแมวนะน้องแมวจะช่วยทำให้ฉันโชคดีขึ้น
ฉันเปิดดีกว่า อ๋อฉันมีหมาเหี่ยวอ่ะ
จริงหรือเปล่า ฉันมีหมาเหี่ยวเหมือนกันนะ
เอาละ
ผมไม่
อุ้ย
อุ้ย
ตาย
และด่านต่อไปผู้เข้าแข่งขันทุกคนจะต้องปีนขึ้นไปสู่ยอดนั้นและใครขึ้นไปนั่งเก้าอี้ราชาได้เป็นคนแรก
วิ
เฮ้ย
จะได้รับตำแหน่งราชา
ไปดิครับผมรออะไร
ฉันเอ
ไป
ง
เฮ้ยไม่มีใครยอมใครเลยเนี่ย
เฮ้ย ฉันไม่ยอมอยู่แล้ว
เฮ้ยมันมีฟ้าผ่าด้วยเหรอ
น้ำท่วมน้ำท่วม
ขอให้ฟ้าเอ้ยจริงน้ำมันค่อยๆท่วมขึ้นมา
ขอให้ฟ้าลงโทษพวกพี่ที่เดินขึ้นไปก่อนลื่นถลายตาย
พวกนายต้องตายพวกนายต้องตายเพราะว่าน้ำด้านบนแล้วก็ฟ้าผ่าตาย
เร็วนะมันไล่เข้ามาแล้ว
น้ำท่วม
ไล่ยังไงพี่แจงไล่ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิ ว
น้ำมันค่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะฉันว่าที่นี่น่าจะเกิดสึนามินะ
ไปแล้วครับ
เฮ้ยพี่กิตกูวิ่งแซงไปแล้วทุกคน
มันเป็นผู้รอดชีวิต
เอ้ยอย่านะ
พี่โม่ตกไปแล้ว
อึ๊บอึ๊บฉันขอนั่งด้วย
โอ้
ฉันคือผู้รอดชีวิต
ไอ้เพื่อนเรา
ทำไมบันไดมันเกาะไม่ได้ก็ไม่รู้
มิก
เย
บันไดมันลื่นไงพี่บันไดมันลื่น
้
เออฝนมันตกไงมันลื่น
แล้วพวกเราก็สามารถรอดชีวิตจาก มหันตภัยน้ำท่ว
เย้
มอุทกภัยอุทกภัย
ต้องกับไป
วาตภัยวู้วู
มันมีอันอื่น้ด้วยนะเนี่ยหนูจะลองกดดู
ปางมันแพงเกินไป
พวกนาย
อุ้ย
อุ้ย
โอ้ไม่มีเงิน
โว้โว้
อายุ
อะไรอ่ะพายุ
โว้โว้ พายุกำลังมาพายุกำลังมาแล้วพายุใหญ่กำลังมา
ทอร์นาโด
ทำไงอะเข้าบ้าน
รีบหาที่กำบังด่วน
เข้าบ้าน
เฮ้ยหนูว่าเข้าหลังใหญ่ดีกว่านะ
นี่หลังใหญ่หรือหลังใหญ่
นี่ฉันเชื่อว่า
หลังเออหลังอย่างน่าจะปลอดภัยปะ
พายุแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป้ง
สิ่งที่จะป้องกันฉันได้คือ shelter น้อยๆของฉัน
เออแป้งอยู่นั่นแหละอย่าเข้ามาในนี้
ฉันขอพูดนิดนึงนะว่าหลังไหนก็ได้ที่ไม่มีสล็อตอยู่
จริง
เฮ้ย พวกนายจะต้องเสียใจฉันจะอยู่ตรงนี้นั่นคือป้อมปราการนั่นเอง
มัน ทุกคนคะ สล็อต ทำเรื่องประหลาดค่ะ
อะไรจ๊ะ
อะไรอ่ะ
เขา
ตลาดตรงไหน
พายุ ทอร์นาโดเลยนะคะ
เอ้ยทาราโดโดนดูไปแล้ว
เอาวะ
อ๋อมันดูดทอร์นาโดมันดูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ไม่ได้อย่า
ฉันลงมาอยู่ข้างล่างฉันลงมาอยู่ข้างล่าง
ทำฉันอย่าทำฉันอย่าดู
เฮ้ยพวกเรารอดพวกเรารอดพวกเรารอดแน่พวกเรารอด
รอตรงไหนแล้วโอ้ย
มันอยู่ข้างหลังพี่เกมมันอยู่ข้างหลังอ้า
นั่นแหละทอร์นาโดดูตรงนั้นแหละดีมากดีมากเอาพวกมันให้กระจายเอาพวกมัน
เฮ้ยถูกทอร์นาโดดูด
โอ
ให้เข้าไปในหลุมลึกแบล็คโฮ
้
อย่านะพวกนายอย่าเข้ามาในป้อมปราการของฉันป้อมปราการฉันค่อยๆหายทีละเสาไม่เอาละ
ไม่ไปจ้า
โอ้ยโอ้ยตึกจะหายไปแล้วตึกจะหายไปแล้ว
ทอร์นาโดมันแรงมากโอ้ยโอ้ยพี่ไหม
เราโดนแรง
พี่ไหม
อ้า
ช่วยอะไรช่วยอะไรได้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยโดนดูดไปแล้ว โดนดูดไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแป้งไปแอบตรงซอกหินไปแอบซอกหินซอกหินช่วยได้
แป้งไปหินแอบหลังหินแอบหลังหิน
มันมีถ้ำตรงซอกหิน
ซอกหินช่วยได้
แอบหลังหินแอบหลังหิน
โอเค มาเกาะหินไว้ก่อน
ไปด้วย
ตอนนี้ดูเหมือนทอร์นาโดจะพุ่งเข้าไปที่เหยื่อคนต่อไปนะคือจุ๊บแจงจุ๊บแจงอยู่แถวทอร์นาโดครับผมแล้วน้องปลาพยายามที่จะหนีออกมาแต่ตอนนี้ เขาโดนดูดเข้าไปทอร์นาโดกำลังจะเพิ่มความรุนแรง
เออระดับโหดขึ้นระดับโหดขึ้น
จะตายแล้วจะตายแล้ว
จะโม่ตายแล้วเออจะโม่ตายแล้ว
เอือ
ช่วยด้วย
โอ้
สิ่งที่พวกเรามีคือ มีแต่เสื้อผ้าที่จะโดนดูดและจะโป๊
โอ๊ยช่วยด้วยจะไม่ไหวแล้วจะตกน้ำ
สองไม้ไว้ โอ้ยมันแรงมากทุกคนมันแรงมาก
ช่วยด้วย
แรงดูด
พวกเรายังไม่สามารถทนแรงดูดของมันได้เลยครับเจ้านายใช่
โอ
แม่ดูเดิน slow เดิน slow
้ โอ้
โอ้โคตรโหดอ่ะเอาจริง
รอดจ้า
มันมากเลยนะทอร์นาโดเนี่ย
เอาอีกไหม
ไม่
วิ
อะไรอ่ะเอ้ย
ยังไม่หมดกับการผจญภัยเพราะว่าด้านหน้านั้นพวกนายจะต้องปีนขึ้นเขาที่มีหิน
อีเดียนาโจรเหรอ
โอ้โหหนูไม่อยากปีนเลยเจ๊แป้ง
โอ้โหแล้วมาอย่างไว
ฉันจะปีนได้ไหมเนี่ยโอ้ย
โอ้โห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 
อุ้ย
หรือว่าให้เราหลบอย่างเดียวหรือเปล่า
อ๋อหลบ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 
ใช่เราต้องปีนขึ้นไปหรือเปล่า
หลบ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 เจ๊แป้งหลบ
หลบอย่างเดียวหลบเดียว
หลบหลบหลบ
มาเหรอ
โอ้
หลบหลบหลบ
มันปีนไม่ได้อะครับคุณกรรมการงั้นพวกเราจะหลบหินแล้วกันด้วย
โอ้ย
เฮ้ยนี่อยู่เนี่ยอยู่เนี่ย
โอเค นี่แหละ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
นี่จุดยุทธศาสตร์เหรอ
เอ้ยไม่ท้าทายเลยพวกนายไม่ท้าทายเลยเอา
มันเด้งมันเด้งมันเด้ง
ใช่ฉันว่า
จริงๆ
โอ้ยโดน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 
จุดโอ๊ย
โดน
เดี๋ยวโดนโดน
โดนโดน
โดน
นี่หว่า
ดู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 จุดหนูเจ๊แป้งดูจุดหนูแล้ว
ฉันคิดว่าต้องไปหลบอยู่ใต้อันนั้นน่ะใต้แต่
นี่ตรงนี้ได้อยู่
โอ้ยเยอะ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 
นี่ดูฉันเอาหน้าจุ่มเข้าไปตรงกำแพงไม่มีทางที่ฉันจะโดนอย่างแน่นอนเขาบอ
ไม่โดนไม่โดนบ่อยนะ พอได้อยู่
เฮ้ย
กว่าเวลาแผ่นดินไหวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใช้มุมสามเหลี่ยมมันคือมุมจุดที่ปลอดภัยที่สุดมุมขอบโต๊ะหรือไม่ก็มุมอะไรแบบมุมข้างตู้อะ
โอเคโอเค
โอ้
เออ
เห็นไหม
หนูเป็นคนท้าความตายสุดๆ
สล็อต บังฉันได้ บังให้หน่อย
ฉันบอกแล้วนี่ไง
เริ่มเจ็บเริ่มเจ็บ
ไม่เจ็บเลยเห็นไหมจุ๊บแจงสุด
ฮึบ
ผม
ใช่จริง
ยอดพวกเรา
ได้ที่แล้ว
จริงจริง
ผมก็ได้ที่เหมือนกัน
ใช่แป้งหนูจะท้าความตาย
ไหนไม่หม้อได้ที่อะไรขอฉันดูหน่อยสิ
หนูเป็นคนดวงแข็งสุดๆแค่นั้นแหละ
ตรงนี้ ริมนี้
ดูปากฉันเห็นนะเลือดขึ้นเลย
ดวงแข็ง
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยมันเริ่มมาเยอะแล้วอ่ะ
นอกจากปากจะดวงแข็งแล้วยังหัวแข็งด้วยตอนนี้คนที่ยังคงอยู่ข้างหน้าตรงนั้นมีแค่เพียงพี่กิตคนเดียวเท่านั้นส่วนพี่โมเอาหน้าจุ่มพี่ไม้จุ๊บแจงก็หน้าจุ่มเหมือนกัน
โอเค
อ่า
ทุกคนจะสามารถรอดไปได้อีกไหมอีกแค่13 วิ
อุ้ยโอ้ยอ่ะ
พี่กิตโอ้พี่กิตกระเด็นไปแล้ว
เราพี่คิด
ในที่สุดผมก็เป็นคนเดียว
ตอนนี้หินค่อยๆตกลงมาเรื่อยๆเพราะว่าด้านบนเกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาทันตาเห็นเลยทุกคนใครจะรอดจากที่นี่ไปได้ติดตามชม
โอ
โอ้
ฉันร้อด
รอดอย่า
โหพวกนายทำไมพวกนายถึงไม่ท้าความตายกันเลย
ฉันพยายามแล้วแต่ว่ามันโดนไงแล้วดูดิเมื่อกี้คือหินตกลงมาแบบอย่างเยอะ
ใช
ยังเยอะ
่
หัวบานเนอะ
วู้
อุ้ยฉันได้ตัวแร
เฮ้ย
ไข่คิงนะจ๊ะ
ว้าย
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยวัวจะหายไปไหนอ่ะมันต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ
เอเลี่ยน
เขาบอกว่าเอเลี่ยนเอาไป
อยู่ดีๆวัวก็หาย
เฮ้ยเราเป็นวัว
แล้วเราเป็นวัว
ถึงต้องการวัวเพิ่ม
เฮ้ย
ที่ดาวของเราไม่มีนมวัวแท้ๆกินเลยด้วยซ้ำเฮ้ย
กูจะไม่มี
ทำไมฉันต้องใส่ชุดวัวด้วยอ่ะ
มันเอาวัวแล้วเราควรทำยังไงเราต้องปกป้องวัวไหม
ไม่เราคือวัว
ไม่เราเป็นวัวนะนายเห็นชุดไหม
แต่ฉันจะบอกว่าวัวตัวอื่นเพราะว่าวัวตัวอื่นคือเพื่อนของฉัน my friend
อ๋อต้อง
โอเค
พวกนาย
ปกป้อง
นายปกป้องไปเลยนะ
ดูชุดเราดิชุดเราแตกต่าง
อ๋อ
ฉันหนี
เห็นปะ
เอ้ยต้องปกป้องวัวเหรอ
เฮ้ยจุ๊บแจงเป็นวัวดำ
เราพรางตัว
ว้ายเจ๊แป้
อ่ะ
เอามีคนเอาไปแล้ว
ง
ไอ้ปา
ป้า
ไอ้ปา
ฉันไม่ใช่วัวที่เขาต้องการอ่ะ
อ๋อเราต้องปกป้องวัวเราปกป้องวัว
ดูดิขนาดปางโดนดูดไปยังโดนผุยออกมาเลยอ่ะแสดงว่ามันไม่
เราปกป้องวัว
ป้องวัวเหรอ
อร่อย
เออเราต้องปกป้อง
งั้น
ใช่
วัว
เขาวิ่งใส่เหรอวิ่งใส่เลยไหม
ใช่ใช่ เราต้องไปโดนดูดแทนวัว
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเอาดิเอาเราไปเลย
โอเคได้ ถ้าอย่างนั้นมาดิเอ้ยเอา
เอ้ยวัวเราไปแล้ว
โอ
วัวมาเอา
วัว
้
วัวมา
วัวไอ้วัวจะหมดแล้ว
มันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ฉันว่าต้องเหยียบวัวไว้หรือเปล่า
โถเอ้ยตอนนี้วัวเรา
เอา
อ่ะ
เหลือแค่ไม่กี่ตัวเองอะ
ไปแล้ว
เฮ้ยมันไปแล้ว
โอ
เฮ้ย
อ๋อ
้
โชคยังดีที่เราปกป้องวัวตัวอื่นๆได้นะ
เราเป็นคนทำจริงใช่ไหมเราเป็นคนปกป้องจริงใช่ไหม
ใช่
ใช่เราปกป้องวัวตัวอื่นๆได้รอดปลอดภัย
ใช่ จาก10 ตัวเหลือ2 ตัว
แต่เมื่อกี้ปางอ่ะโดนดูดแล้วผุยออกมาฉันรู้สึกว่าปางน่าจะเป็นของหมดอายุของมนุษย์ต่างดาวอ่ะ
มันบอกไม่อร่อย
ฮะ
อุ้ย
ว้า
ว้าย
ฝนระเบิดฝนระเบิดฮะ
อุ้ย
อะไรอ่ะเอ้ย
อะไร
จับได้
ระเบิด
นะ
ไหม
โอ้
อุ้ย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 
อุ้ย
เตะ
ไอ้กระดูก
อุ้ยอุ้ย
เตะ
บ้านั่น
อุ้ยอุ้ย
นี่มัน
มันโยนแล้ว
โปรยฝนระเบิดออกมาเว้ยอุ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 ้ยบ้าบ้า
โอ้ยเจ๊
ทำไม
บ้า
แป้งอย่า
มันอยาก
บ้า
อย่าอย่า
ตายด้วยอ่ะมันอยากมี
บ้า
อย่า
เพื่อนตายไปด้วยกันกับมันเหรอ
นั่นน่ะดิฉันไม่อยากกลายเป็นกระดูกเหมือนมันนะ ตัวของฉันยังมีเนื้อเด้งนุ่มเหนียวอร่อยอยู่อ่ะ
โอ้ โห ไม่น่ากินเลย
ว้าวว้าว อ้ายเจ้านายนี่มันโอ้ยฝนระเบิดนี่มันยังมาไม่เท่าไหร่นะเนี่ยนี่แค่1
โอ๊ย
นาทีมันยังออกมาเยอะขนาดเป็น10 ลูกแล้วพวกนายลองดูสิ
โอ้ยบอมมา
วาย
ต่อจากนี้มันจะเยอะขนาดไหนนี่มันเริ่มเยอะแล้ว
มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยโอ้
มันเริ่มเยอะแล้ว โอ้ย
ยังไม่โดนตอนนี้ฉันยังอยู่รอดปลอดภัยตัวฉัน
ฉันก็ยังไม่โดนเหมือน
นี่คือจุด
ปลอดภัยเพื่อน
กัน
นี่คือจุดช้าความตาย
แน่ใจเหรอว่าจุดนี้ปลอดภัยอ่ะ
ไม่
แน่ใ
ไป
ตอน
จ
อยู่
พวกนาย
นี้มันจะไม่ปลอดภัยเพราะนายนั่นแหละสล็อต
เหมือนระเบิดมันใหญ่ขึ้นนะ
ว้า
เออ
โอ้โห
วแต่คือ
ระเบิดมันใหญ่ขึ้นนะ
ปางอยู่กลางวงล้อม
จริงมันไม่ใช่ลูกเล็กๆแล้วนี่
ใช่เหรอ เออมันมีลูกใหญ่ด้วย
เฮ้ยมันค่อยๆใหญ่
โอ้มันปะปนกันไปมันมีระเบิดแบบทื่อด้วยอ่ะ
ระเบิดด้านเหรอ
แกไม่สามารถเอาชีวิตรอดได้หรอกนะอุ้ยฉันโดนไปแล้ว1 ดอก
ใครเตะระเบิดใส่ฉันมันกิ้งมา
โอ้โหเจ๊แป้งแกต้องสู้
เฮ้ยเหลืออีกแค่ 20 วินาที
เฮ้ยระเบิดอะไรนะ
โอ้หนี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 
ทุกคน ระเบิดมันค่อยๆกิ้งมาเรื่อยๆนี่ตัวฉันมีแม่เหล็กหรือยังไงทำไมมันดูดระเบิดจังเลย
ไอ้ปางเตะระเบิดใส่เพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เอาเหรองั้นก็ได้ดิเอ้ยแน่ วู
โอ้โหโอ้โห
้
โอ้แรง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 
กระเด็นเลยอะกระเด็น โอ้ my god
เย้ย เฮ้ย
เจ็บสุดๆเจ๊แป้งอ้าว
สวยแล้วไง
อ่า
เย้
โอ้โห
เออ
รอดสักที
เราทำได้นะจริงๆมันไม่ยากเลยเกมเนี้ย
ใช่
ใช่มันต้องวิ่งไปเรื่อยๆอ่ะ
ต่อไปอุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดุกติ๊บ
นี่มัน เอาล่ะถึงเวลาเสี่ยงตายกันบ้าง
กินอะไร
Green light โอ้ยมีมัมมี่อยู่กลางทะเลทรายและแถมยังใส่ชุดเป็นโกโกวาอีก
โกโกวามัมมี่เหรอ
ใช่พวกเราจะต้องรอดไปให้ได้ครับผม
แล้วเป็นมัมมี่ที่กระโปรงสั้นมาก
โอ้ยทำไมหนูหยุดแล้วทำไมหนูถึงโดนอยู่อ่ะ
ใช่ ฉันคิดว่าปางน่าจะโดนไอ้เจ้าตัวนี้หมั่นไส้เอานะว้ายเจ้า
อุ้ยอ้าว
อุ้ย
ว่าแล้ว
ล็อต
ฉันโดนเหมือนกันน่ะ
โดนแล้วมัน กลับไปไกลเลย
โดน โดนเฉย
เอ้ยพี่โมจ๋าโอ้ยพี่โม
อุ้ย <laughs>
พวกแกไม่มีทางรอดห้รอกก็จะโกง
ผ่านแล ว
นี่พอเราหยุดแล้วมันก็ลดเลือดอย่างนั้นเหรอไอ้ขี้โกง
ไม่ได้โกงอ่ะ
ฮิฮิ
เฮ้ย
ไอ้ปางจะตายอีกแล้วอ่ะ
เงียบซะ ดูมันจ้องหน้าฉันนานมากเลย รีบเดินเข้ามาสิจ๊ะ
เฮ้ยจะเข้าอยู่แล้วอย่าทำแบบนี้ดิไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันหัวล้านด้วยนะเจ๊แป้งดูดิหัวล้านนะ
Green light พี่โม
อ้าว
เกือบ
เอ้า
ตอนนี้แหละฉันเข้าไปได้แน่
เออ
โอ้โหคนเดียวเลยนะคนเดียวเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ได้กินฉันหรอกนะ
ยืนมองยืนมองยืนมอง
ไม่ได้กินฉันหรอก
เก่งมาก
เย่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 